ก็มันจะจะเก็บปืนเฮ้ยปักกี้มาละขออนุญาตรีวิว ขออนุญาตรีวิวเลยนะกุลสามสองหนึ่งพับ มันเท่จริงเลยว่ะมันเท่ในขนาดนี้นะโอ้ดูท่อมันดิบูนจะมีไฟเนี่ยคงจะแบบบึ้มบ้ามอ่ะ อุ้ยตรงนี้มีสโมกอยู่แปลว่าต้องมีคนชุบกันอยู่ พี่ชุยอ้อยได้แล้วเย้ว้าวได้มาหนึ่งเอาอีกหนึ่ง สวบโอ้โอ้ได้มาสองเออสวยกูไปแล้วกูได้คุมแล้วตรงนี้ก่อนนี้กูควรเป็นคุมไปแล้วงอน ได้รีวิวแล้วเว้ย เออได้รีวิวเลยเว้ยเห็นหรือเปล่าทุกคนเห็นคลิปไหมครับเมื่อกี้ เห็นคลิปกันหรือเปล่าผมยอมตัวเองไปเสี่ยงนะครับเมื่อกี้เนี่ย เออ ก็กราบลงกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมปู่ย่าตายายป้าอันสาวที่น่ารักทุกคนท่านเจกเล็กซี่อ่าวตโรไปได้และชาว PUBG ไปทุกคนท่านด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็พบกับกล้วยคนดีคนเดิมจากช่อง KluayMan อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะเรานะฮะทุกคนก็จะมาเปิดนะทุกคนปากี้มี kill feed สีเขียวตัวใหม่ทุกคนมันชื่อว่าปากี้เซราทอปสายฟ้านี่นะครับทุกคนก็ในคลิปนี้ทุกคนจะเป็นคลิปที่กล้วยเนี่ยเปิดปักกี้ทุกคนเป็นปักกี้ใหม่นะทุกคนแล้วก็ในคลิปเนี่ยจะมีรีวิวปักกี้ด้วยนะครับใครที่แบบอยากจะรู้ว่าปักกี้เนี่ยมันสีมันเท่แค่ไหนหรือว่ามัน kill feed มันเท่แค่ไหนทุกคนก็สามารถรับชมในคลิปนี้ได้เลยงั้นฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคน subscribe กันด้วยนะทุกคนแล้วก็ยังไงใครที่ชอบตรงไหนคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะไงเชิญใจรับชมได้เลยครับ let's go เอ่อมันรอบนี้นะทุกคนจะเป็นเอ่อปักกี้นะฮะปักกี้อัปเกรดนะทุกคนเขาเขาเคลมว่าเป็นปักกี้ต้องเรียกว่าเป็น skin แรกนะครับทุกคนที่มี kill feed นะฮะซึ่งตัวกล้วยเนี่ยชอบรถสีเขียวๆอยู่นะก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะเก็บเอาไว้สัก คันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะถึงอัพ kill feed ไหมนะครับถ้ารอบนี้เนี่ยมีการันตีด้วยนะครับใครที่แบบว่าจะเปิดนะครับทุกคนมีการันตี lucky นะฮะถ้าหากว่าเราสุ่มแบบเกลือจริงๆนะครับทุกคนไม่เกินหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยเราจะได้หนึ่งคันแน่ๆนะครับหนึ่งคันแน่นอนนะในหนึ่งร้อยกล่องนะครับนะผมปะแล้วเราไปสุ่มนะครับ มาแต่ว่าเราจะมี ไอ ดี นี้ติดเอาไว้หน่อยละเกินนะ ผมยิงมันดีตลอดเลยหรอจะตลอดเดี๋ยวลอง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 ตั้งค่าดูครับ เดี๋ยวขอดูก่อนมีอะไรไหมครับอ่ะทุกคนเดี๋ยวกล้วยสุ่มนะครับทุกคนมีคูปองลดสามสิบ ยู ซี นะครับเริ่มที่สิบกล่องแรกเมื่อกี้ไม่นับละกันเพราะว่าเมื่อกี้นี่มันเป็นสิบ ยู ซี สำหรับรายวันเนาะไปสิบกล่องแรกลุย เราจะรายงานทำไมกันล่ะพี่โอ้โหมาถึงก็เครื่องหนึ่งเครื่องสวยมากมาละเครื่องมาละเดี๋ยวตัวรถตามมา เครื่องมาละหนึ่งอุ้ยเครื่องมาละสองอะไรแหละเออเครื่องมาละสองน้องเครื่องมาละสองอุ้ยอุ้ยแต่เครื่องก็ออกง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเครื่องมันอ่ะเนาะ เครื่องมาละสองยี่ฮู ลดไปอีกสามสิบ ยู ซี นะครับกล่องที่ยี่สิบนะ let's go บัมบูมไป โอ้แต่ชอบอ่ะชอบการสุ่มอย่างนี้จังเลยมันรู้สึกแบบมันได้ลุ้นดีนะครับมันไม่เหมือนไอตอนสุ่มก่อนที่แบบว่าแบบปึ๊บก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไออย่างนี้มันยังได้ลุ้นไงเราทีละอันทีละอันเออถึงมันจะช้าแต่มันก็ยังได้ลุ้นไง คือมันเหมือนเอาไปถลุงอะแบบนี่แน่มาเลยสิบ คนได้กินเหมือนได้ร่มมานะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ โอ้ ล่มชูชีพ T-Rex หนีตายไหนกูยังไม่เห็นเลยปะ ไหนว่า T-Rex หนีตายคือ มันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนเป็นหนี T-Rex ไหม ล่มชูชีพหนี T-Rex ตาย หรือเปล่าไอ้ทุกคนเดี๋ยวเราไปกล่องที่สามสิบนะทุกคนไป let's go กล่องที่สามสิบปะ ซึ่งใจเราเนี่ย เผื่อแรกไปอยู่ละอืมจริงๆแล้วแต่ถ้าออกมาก็ดีนะครับจริงๆออกมาก็ดีเหมือนกันแต่ว่าใจกล้วยเนี่ยมันไปถึงหนึ่งร้อยกล่องละตอนเนี้ย เฮ้ยรถมาหน่อยดีวันนี้ไปดูพี่มิ้งมาทุกคนไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใครได้ดูพี่มิ้งหรือเปล่าทุกคนพี่มิ้งออกสามคันนะครับ ในในในเก้าสิบกล่องไหมถ้าจำไม่ผิดอะในเก้าสิบกล่องอะคือแบบออกสามคันอะเก้าสิบไหมทุกคนเก้าสิบป่ะจำไม่ผิดอะของพี่มิ้งอะคือแบบเกินไปมากอะกล่องที่สี่สิบ let's go ก่อนจะเปิดไอเปิดโอ้ยเครื่องมาแล้วรถมันอาจจะมารถอ่ะ ไปทุกคนกล่องที่เท่าไหร่ละห้าสิบป่ะ ออกหน่อยดิเฮ้ยโอ้โหจะร้อยกล่องเลยเหรอ ก็รู้เลยว่าร้อยกล่องมันมีการันตีนะแต่มึงออกก่อนได้ไหม ไม่ออกอันนี้ก็ขอออกออกเครื่องยนต์ได้ไหมเออ มาเยอะๆเครื่องยนต์น่ะเพราะว่ามันลดมันได้อยู่ละนะกล่องที่หกสิบนะครับลุย เออพาเพื่อนมาใช่ไหม ไม่มาเลยอ่ะ ท่าทางจะแย่ อ่ะทุกคนกล่องที่หกสิบไปแล้วนะครับเธอ ไม่ช่วยอะไรเลย ทำไมพี่มิงเขาเปิดได้สามคัน มันต้องอย่างนี้ดิ เออเออสวยสวยเอาหัวมาอีกสวยมากรอบนี้คือสวยมาก ปั๊บ อือหือพร้อม รถมาเครื่องยนต์พร้อมพร้อมกับหัวไปอีกนะไม่ชอบนี้ มันดีจริงๆเลยอ่ะมันดี เยี่ยม กูนึกว่ากูจะต้องไปถึงหนึ่งร้อยกล่องซะแล้วมาขออนุญาตกดรับเลยละกุลนะจ๊ะเซราทอปสายฟ้าเรเวลหนึ่ง หมวกไดโนหัวร้อนนะครับรับก่อนรับก่อนรับก่อน เอ๊ะเพิ่งนะครับที่เจ็ดอันนี้ได้เลยไหมโอ้โห อันนี้เอามาทำอะไรไม่รู้อะเออตอนตอนตอนที่ก้อยดูตอนแรกทุกคนตอนแรกก้อยคิดว่ามันเป็นนี้นะเว้ยทุกคนไอ้ที่อัพอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือมันเป็นเหมือนที่ถืออะไรสักอย่างนะครับ อ่ะนะคนเดี๋ยวเราไปดูรถก่อนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูหัวนิดนึงก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาสุ่มอีกรอบนึงหัวอยู่นี่อ่าเดี๋ยววันนี้จะใส่อันนี้ไปละกันนะครับนะแล้วก็รถ รถหนึ่งคันฉันเก็บเธอแล้วรถกดยังไง ไปเวิร์กช็อปนะครับเอ้ยทุกคนจะมีสิบสามอันนะครับแต่ว่าถ้าใช้เวลสองเนี่ยใช้ไปสิบสองอันแล้วก็จะเหลืออันเดียวนะครับซึ่งถ้าหากเราจะไปถึง kill feed เนี่ยเราต้องไกลตั้งเจ็ดชิ้นเลยว่ะทุกคน เจ็ดชิ้นเลยนะ เจ็ดชิ้นเลยนะแม่นะอ่ะไปทุกคน ลุยจัดไปครับถ้าหากว่ายังไงแล้วขอให้ได้นะทุกคนไปที่กล่องที่แปดสิบนะครับลุย ขออีกสักกล้วยขออีกสักคันมาถ้าอีกสักคันเนี่ยก็จำได้ว่าคันนึงเนี่ยมันมันจะได้อะไรสักอย่างไม่รู้ว่าทุกคนมันได้เท่าไหร่วะมันจะได้สักกี่ชิ้นนะถ้าหากว่าถ้าหากว่ามัน มันมันได้หนึ่งคันอ่ะมันจะมันจะแปลงเป็นกี่ชิ้นนะเฮ้ย ไม่ต้องคิดเว้ยไม่ต้องคิดเยอะนะ ไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่ามันให้มาละคำนวณให้แล้วไงได้หกอืม มันให้มาแล้ว <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะนะเราพวกเราเนาะทั้งหมดต้องใช้กี่ชิ้นทั้งหมดต้องใช้ทั้งหมดเอ่อนี่ใช้สิบสอง สองบวกแปดทั้งหมดทั้งนี้โอ้ยเราขาดอีกแค่ชิ้นเดียวทุกคนเราขาดอีกแค่ชิ้นเดียวนะครับแล้วเราก็จะได้ kill feed ของมันแล้วนะครับนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกล่องกล่องที่เก้าสิบนะครับกล่องที่เก้าสิบต่อ ได้ซ้ำ สองครั้งก็ครบแล้วเนี่ยขาดไม่ขาดอีกชิ้นหนึ่งอ่ะพี่ขาดขาดอีกแค่เครื่องเดียวโอ้โหเนี่ยคือ mission complete ละ อันนี้คือ mission complete แน่นอนเพราะว่าเราได้เครื่องเรียบร้อยทุกคนยี่สิบชิ้นนะครับตอนนี้ KluayMan มันก็ยังยังไหววะเนาะ KluayMan มันก็ยังเอาอยู่อ่ะ ไอ้หัวมาไอ้ยเรานี่หว่าเฮ้ยครบหรือยังอ่ะขาดอะไรไหม อือหือ อะไรอ่ะ ย่า โอ้โอ้โหหมวกดอกไม้กินคนนี่รับก่อนละกูลนะ รับก่อนแหละกูลบัชเชอร์ชีชไม่อะไรอ่านยังไงเมชิตี้มั้ง อ่าทุกคนเราได้หมวกใหม่มานะจูโอ้โห หูยหมวกกินคน หมวกดอกไม้กินคนแล้วมันมาอยู่กับปักกี้ได้ไงวะคืออะไรมันแบบดึกดำบรรพ์หรอหรือยังไงวะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปอัพปักกี้หน่อยนะครับอันนี้นะทุกคนต้องใช้การอัพทั้งหมดเอ่อสิบสองชิ้นนะทุกคนสิบสองชิ้นนะครับต่อการอัพไปเวลสองนะครับฉันต้องการใช้ไอเทมอัปเกรดเลยไหมถูกต้องครับ <coughs> โอ้โห พูดถึงแล้วมันต่างยังไงวะอ๋อมีมีหนามล้อล้อล้อมีหนามเพิ่มขึ้นนะครับล้อมีหนามเพิ่มขึ้นก็มีความแบบดุดันมีเกรงใจใครนะแล้วก็จะมี kill feed นะครับทุกคนอัพเลยละกูนนะ โอ้ ได้ kill feed มาละส่วนอันนี้ก็ใช้ทั้งหมดเอ่อสิบสี่ชิ้นนะครับเผื่อแบบใครที่แบบว่า kill feed ไม่พอนะครับอยากจะได้แบบเขาของเซอร์ทอปใช่ไหมมันชื่อเซอร์ทอปใช่ไหมเซอร์ทอปนะครับสีแดงนะครับเผื่อแบบอยากได้เขาสีแดงนะก็ลองไปอัพดูนะครับตามหาอีกประมาณสิบสี่ สิบอีกสิบสี่ชิ้นนะที่ไม่รวมเวลหนึ่งเวลสองนะครับก็ก็มีความเท่อยู่เหมือนกันนะล้อมีความแบบเหมือนแบบเออเขาเรียกว่าล้อแบบไปแบบไปวิบากอะใช่ไหม มันก็เท่อยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปวอร์มือซะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปตามหารถ buggy ที่ขาดหายไปนะ ลุยก็มันจะจะเก็บปืนเฮ้ย buggy มาละขออนุญาตรีวิว ขออนุญาตรีวิวเลยนะกุลสามสองหนึ่งพับ มันเท่จริงเลยว่ะมันเท่ในขนาดนี้นะโอ้ดูท่อมันดิบูนจะมีไฟเนี่ยคงจะแบบบึ้มบ้ามอ่ะ น้ำฝนนี่เองเฮ้ยโลโหกูเฮ้ยเร็วๆ เอาดีกล้วย รอด เอาเฉีย เอาดีหนุ่ม เสียงมันบั๊กหรือว่าอะไรวะ เฮ้ยทำไมก็ได้ยินเสียงวะ แต่ไม่เห็นเจอใครเลยอ่ะมันบั๊กเหรอเฮ้ย ทุกคนมันได้ยินเสียงจริงๆนะอุ้ย ทุกคนมัน มันอยู่ข้างใต้เนี่ยทุกคนเห็นปะ ทุกคนมันอยู่ข้างใต้จริงไอตัวเนี้ยมันบั๊กอ่ะ อยู่ตัวนี้วะ ไมเฟนนายอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้นายอยู่ข้างใต้ เรา
Watch out!
เฮ้ย ใครเนาะรักเราเท่าชีวันคุณพ่อคุณแม่ หืม แม่เจ้า ปักกี้ก็มีปักกี้เลยดีกว่าเออปักกี้เลยจบเพราะว่าเราจะมารีวิวด้วย โอ้ยโอ้ยรถแม่งเท่ว่ะโอ้ยชอบอ่ะชอบรถจังเลยอ่ะเอาดี ไม่มี ไม่รอมันบินมาแล้ว หิวหิวจัดตอนนี้ <laughs> คือแบบหิวจัดมึงคิดว่ามึงเป็นสไปเดอร์แมนเหรอวะที่แบบลงมาแล้วก็แบบปิ้ว อย่างเงี้ยโอ้โห หิวเกินนะ อืม อุ้ยตรงนี้มีสโมกอยู่แปลว่าต้องมีคนชุบกันอยู่ พี่ชาย พี่ชุยอ้อยได้แล้วเย้ว้าวได้มาหนึ่งเอาอีกหนึ่งหมุนพี่ชุย อันไหนอะ สวบโอ้โอ้ได้มาสองเออสวยกูไปแล้วกูได้คุมแล้วตรงนี้ก่อนนี้กูควรเป็นคุ้มไปแล้วงอนหมุน กูได้รีวิวแล้วเว้ย เออได้รีวิวเลยเว้ยเห็นหรือเปล่าทุกคนเห็นคลิปไหมครับเมื่อกี้ เห็นคลิปกันหรือเปล่าผมยอมตัวเองไปเสี่ยงนะครับเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย กูเอามาทำไมวะ กู กูเอามาทำเพื่อ อ่ะไม่เป็นไรครับอย่างน้อยผมได้รีวิวแล้วนั่นแหละ ผมได้รีวิวรถของผมละ ผมอุ่นใจแล้วนั่นแหละผมพอใจนะครับผมพอใจมากๆสำหรับตานี้มากๆนะครับคุ้มแล้วตอนนี้คือคุ้มแล้วโดดเออนั่นสิโดดทำไมก็ไม่รู้พี่ เอามาทำไมก็ไม่รู้